เอาโอเคได้ใช้อีกทีแล้ววะตายยากเนี่ย ต้องกดตายยากแล้วตอนนี้ ตายยาก ดูความเร็วในการหิวนั่นสิ โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับเซิร์ฟ test อีกเช่นเคยแต่รอบนี้ก็มาอยู่กับฝั่ง sur มั่งเนาะโดยเราก็จะมาลองเล่น perk ที่ได้รับการ rework ขึ้นมา บางอันก็ดีบางอันก็กลายเป็นมีมอย่างเช่น perk Dead Hard ตอนนี้กลับกลายเป็น Dab Hard ไปแล้วคือ perk Dead Hard หรือตายยากเนี่ยก็ถูก nerf ให้ไม่พุ่งไปข้างหน้าระหว่างที่เรากดแล้วอะแต่จำให้เมื่อเรากดอะจะติดสถานะทนทานเวลา1วิแทนอะถ้าเกิดเรากดไม่ดีหรือกดไม่แม่นพอก็เรียบร้อยแตก perk 2ก็จะเป็น perk ไม่มีการบันทึกของชาลีน่าคือ perk เนี่ยมันดีมากตรงที่เมื่อเราลง hook มา เราจะติดสถานะทนทานไปเวลา80วิเลยอะคือนานจะจัดอะถ้าเกิดเราใช้หรือว่าบริหารเวลาดีนี่คือแบบพลิกเกมได้เลยนะแล้วก็ระหว่างนั้นอะจะให้เราไม่ส่งเสียงเวลาเจ็บเลยอะ แล้วก็ฆาตกรจะไม่ทางเหนียวล่าเราได้ไม่ว่าจะจาก perk หรือว่าจาก add-on อะไรก็ตามอ่ะคือโคตรดี perk นี้แล้วก็ perk ที่3จะเป็น Hope ความหวังโดย perk นี้ก็ buff เช่นกันก็คือวิ่งไปเท่าเดิมอ่ะแต่ perk นี้คือจะไม่จำกัดเวลาแล้วนะแต่คือแปลไทยยังกากอยู่ไม่อ่านมันนะก็คือ perk นี้ถ้าใครอยากวิ่งเล่นกับผีตอนท้ายเกมก็แล้วแต่เลยจะวิ่งเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดเวลาละคือก็ดีจัดเหมือนกันโอเค perk สุดท้ายจะเป็นเบรกนำโชคของยูอิโดย perk นี้ก็ถูก buff เช่นกันโดย perk เนี่ยถ้าเกิดเราบาดเจ็บอ่ะเราจะไม่ทิ้งรอยกับรอยเลือดเวลา60วินะแต่ถ้าเกิดหมด60วิก็เรียบร้อยก็ใช้ไม่ได้อีกแต่ patch นี้คือ buff ให้ perk นี้สามารถ refill เวลาได้โดยการ heal เพื่อนจะ heal กี่วิก็เพิ่มตามนั้นโอเคก็ตามนี้จริงก็มีหลาย perk แหละที่ rework ขึ้นมาแต่ขอเล่นเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปนึง ถ้าเกิดมีเวลานะโอเคป่ะเดี๋ยวกูดู มาว่ะคอกวัวแตกหัก หาห้องก็จะเจอให้ตาย ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นดีๆไหมเซตบ้าบอเนี่ย ส่วน perk เบนน้ำโชคนี่คือถ้าเกิดเราฮิวเพื่อนมันจะรีให้ใช่ไหมต้องลองดูก่อน ไม่รู้จะได้ฮิวเพื่อนหรือเปล่านะอีกประเด็นหนึ่ง ลิน มาแล้วผมไปก่อนแล้วกัน ไล่ใครไว้เนี่ยโอ้โหไล่เพื่อนด้วย ไปก่อนเพื่อนไปก่อน ไปไหนขี้ดีเอ้าเขาตีอะไรวะเนี่ย เอ้า <laughs> ผมว่าคนนี้อยากปั๊มไว้แบบมาลองเล่นปง perk อะไรอย่างงี้ ไม่สนนะไม่สนแรงนั้นตอนเนี้ยปล่อยเขางงเขาฮิวกันไปเลย โอ้โหแอลแดง รู้เรื่องเลยนะฮะ มาเพื่อน เราเจอไหม โอ้เชี่ยพังประตูที่เฉย มาเพื่อน <laughs> โอเคผมฉีกนะไม่อยู่ละ ไอ้วันแดงแน่ผมไปดีกว่า ไปละ เอ้า เลยเฉยเลย โอเคเลยไม่เป็นไรสรุปได้เล่นเฉยใช่ไหมเนี่ย ไอ้ตายโคตรเจ๋งๆ โอเคประตู ขวาพังไปแล้วมันต้องฉีกไปทางซ้าย ผมจะได้ชิงเมื่อไหร่ไปเนี่ย ถ้าเกิดเขาหาผมเจอชิบหายอะ ต้องฉีกไปอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ตามไปเนี่ย ตามอยู่ โอ้โห ต้องกดตายากแล้วตอนนี้ ตายาก ทำไมเดินช้าจังเลยเพื่อน แล้วพอได้ยินเสียงลินเขาก็แบบไม่กล้าช่วยนะช่วยดีเรามี Borrowed Time 80 วิช่วย ไล่เพื่อนแล้วน่ะกว่าจะกล้าช่วย จะตายแล้วนี่คือแบบเขาปั่นไปกันช้ามากนะประเด็นโอ้โหดูดิฮะติด Borrowed Time 80 วิแต่มันจะไม่ได้ใช้ทันทีถ้าเกิดเราไปจิ้มเครื่องปั่นไฟอะไรเพื่อน ก็ถือเอามาแบบเอาประกันผีซ้ำได้ทีระดับหนึ่งอยู่โอเค Borrowed Time 80 วิไม่ต้องใช้แล้วละ ปั่นไฟดีกว่า แล้วผีเอาเซตแบบปั่นไฟจัดเต็มมาด้วยเนี่ย ชาร์จเกินขีดเรียบร้อย ผีน่าจะกระทืบต่อเอาจริงๆผมว่าเครื่องน่าจะใกล้ติดแล้วแหละแต่ผีกระทืบก่อนอะ คือแบบงานหยาบเลย กระทืบด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเคต้องเดินลัดมา ไม่รู้ผีอยู่ไหนละ โอเค กลับมาปะเนี่ยโอ้โหผีคุมเครื่องอย่างงี้ ยากก็ได้โอเคช่วยกันแล้ว ช่วยก็ปั่นต่อฮะ มี overcharge อยู่ก็ต้องรีบสะกิดอะโอ้โหดูดิฮะแป๊บเดียวเองอะคือเครื่องแบบ หายไปโคตรเยอะเลย โอเคผีมาผีมา ผีน่ากระทืบเครื่องก่อนถ้าเกิดผีหวงเครื่องกันนะ เจ๋ไล่ให้เอ่ย ผีไล่ผมหลอกไฟด้วย ล้มหายเลยไม่มีการแบบวงวนอะไรทั้งนั้นตอนนี้ ตามไหม ไอ้มันแดงนะคนเนี้ย ย่อไปเท่านั้นอะ เนี่ยปะไอ้มันแดงอะคือไอ้มันแดงกับไอ้มันม่วงบอกจุดแล้วเขาเฟดไว้ด้วย นายจุกยากเอาเรื่องอยู่ต้องเล่นหน้าต่างกับไม้อย่างเดียวอะตอนเนี้ย บ้านใหญ่พอเล่นได้อยู่ ลงไม้เลยไม่มีการวงวนเลยนะตอนนี้ อันนี้หลอกพังด้วย อันนี้ โอเคเพื่อน อันนี้เดี๋ยวหลอก รอเฟดปะหรือว่าไง ผมฉีกกันนะ แต่ยาก <laughs> ถ้าผีไม่ตีก็เท่านั้นอ่ะคือถ้าเกิดผีดูเป็นอ่ะแน่ๆสายหน้าสายหน้า คือถ้าเกิดผีมันดูเป็นว่าเราแบบเรากดยากตอนไหนอะผีก็จะไม่หยุดว่าไงเดี๋ยวจะไม่ตีอะ คือหาจังหวะใช้ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอ้โหดูดินะคือเซอร์ปั่นไฟแทบไม่ขึ้นแหละนี่ขนาดเขาตั้งใจปั่น2คนนั่นแหละ เป็นเมื่อก่อนตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสัก2เครื่องแล้วเอาจริงๆ โอเคนะต้องปั่นไฟช่วยเพื่อนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราชิบหาย คือตอนนี้แบบไหนๆก็เดินเกมช้าแล้วก็ต้องแบบปั่นกับเพื่อนป้าอะไรอย่างงี้ <laughs> ไอ้ perk ที่ว่าติด Borrowed Time 80 วินี่คือแบบ ถ้าเกิดผีไม่ตามจริงนี่คือแบบยากนะที่เราจะโดนแบบโดนตีระหว่างลง hook มาโอ้โหดูดิกว่าไฟจะขึ้นแต่ละแบบแต่ละเปอร์เซ็นต์คืออย่างยากอะ <laughs> ถือว่าทำให้ผีเล่นง่ายขึ้นมากนะแล้วก็ sur จะแบบใช้ชีวิตยากขึ้น จะไม่มีการแบบติ๊กไฟบริผีแล้วเพราะว่าตอนนี้คือแบบลำพังเดินเกมเข้ายากแล้วอะโอเคเดี๋ยวเราฮิวเพื่อนก่อน ขอเติมชาร์จ perk หน่อย มาปะเนี่ย โอ้โหเพื่อนแบบลมไม้เลยไม่มีการแบบวงบนเลยนั้นสติแตกแล้วเพื่อนตอนเนี้ย ดูดิฮิวเพื่อนแล้วขึ้นมาแค่จึกเดียวเองพี่น่าจะคุมเครื่องก่อนเครื่องเราใกล้ติดละ ดูไปละย่อก่อนแล้วกันนกเดี๋ยวเขารู้จุดเรา โอ้โหแล้วผีแบบคาใจมากเลยตรงแมสน่ะ โอเคเพื่อนไม่เห็นหรอก เราก็แค่ ปั่นสู้ แล้ว เป็นชาร์จเกินขีดอะแล้วปล่อยมือก็ไม่ได้ปล่อยมือแล้วเครื่องระเบิด โอเคผมไม่น่ารอดแล้วครับตอนนี้น่าจะงานหยาบมาก ฉีกก่อนแล้วกัน ที่จะโดนดึงขา เอาหัวผีลงไปละ ต้องฉีกไปไกลๆก่อน ถ้าเกิดผีห่วงเครื่องเขาจะไล่เพื่อนแต่ถ้าเกิดผีจะเอาคิวก็มาไล่ผม เลือกกันไหนเพื่อนสักทางหนึ่งไล่ผม ต้องไล่ผมแล้ว อ้อมไปละอยู่หลังนี้ นี่ไง ต้องจุกเด็กก่อนอะตอนเนี้ย ทำอะไรมากไม่ได้ เอาไปละผมฉีกก่อน พังไม้ก่อน พังกำแพงก่อนผมต้องฉีกไปไกลให้เพื่อนเล่นอะ งั้นผมชิบหายแน่ แม่ที่เสียงไปยังวะเนี่ย ยัง ล้มเลยไม่มีการแบบผมพูดแรงนั้น โอเคผมต้องฉีกเล่นบ้านใหญ่ ไม่รู้จะได้ปะไม่ได้มันต้องฉีกกลับมาเลยตอนนี้ เอาหัวผีเห็น ตายละผมนี่งานยาวมากๆตอนนี้ ได้ไม้อยู่ ตายาก <laughs> เห็นปะถ้าเกิดผีรู้ว่าเรากดตายากผีก็ไม่ตีอ่ะมันก็เท่านั้นแหละ คือแบบอย่างงานหยาบเลย มาอีกตาหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ที่แบบเราไปศรัทธากับ perk Dab Hard มากเกินไป แต่เอาจริงถึงแม้ผมไม่เป็นไรผมจะด่ามันแต่ผมก็อยากใช้มันอยู่อะ คือมันต้องได้ใช้สักทีแหละนะไอ้ perk แบบ Dab Hard เนี่ย Trickster ใช่ไหมเนี่ยโอเคน่าต้องไปเล่นแถวบ้านนี่ก่อนผีตามไม่น่าตาม น่าจะแบบวิ่งยาวเลยมาปั่นบ้านนี้ก็ได้ โอ้โหเพื่อนแบบ โดนไล่ไปยับเลย โอ้โหแล้วมีดเด้งมาถึงนี่เลย <laughs> มันเด้งกี่รอบวะน่ะโอ้ยังโหดจัด จนถึงตอนนี้ก็ยังแบบ เครื่องไม่เสร็จสักทีอะไม่รู้ก่อนที่แบบได้2เครื่องละมัน ดีไง1คน2เครื่องตาม step เกมได้ไปแต่ไร <laughs> ถ้าเจอตีแบบ ตั้งใจปั่นมันก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดเราแบบ เจอคนวิ่งเล่นกับผีเหมือนตอนผมเล่น killer เมื่อคืนก็แบบโอ้โหงานหยาบเลย คือแบบ เจอจะเดินเกมเลยยากมากช่วยไม่ได้นะ ต้องไปก่อน ต้องปล่อยอะผีน่าจะคุมแล้วตอนนี้ ตามไหม เอ้ยตามอยู่อะ ปล่อยกันโอ้โหเขาปามีดอย่างไวเลย เล่นไม่ได้นะเอ้ยช่วยหน่อยเพื่อนผีเติมมีดข้างในเดี๋ยวโดนตีคือเลยวะเนี่ย น่าจะกลับไปแล้วก็หาเครื่องไปก่อนแล้วกันจะบอกนะว่าเครื่องมากองอยู่โซนนี้หมดอะไอ้ฝั่งนู้นคือผมหาไม่เจอจริงๆนะ เอาวะ ผีตามผมใช่ไหมเนี่ย เอ้ย ฟาดไปก่อน เราจะหายตัว ตามไหมผีตามยับเลยตอนนี้ น่าต้องวิ่งยาวอย่างเดียวแหละคือแบบโอ้โหยากมากที่เขาจะแบบไม่ให้เขาเห็นตัวเนี่ย เอาวะ ปาไปไหนวะเนี่ยโอเคผมต้องฉีกก่อนเดี๋ยวที่ผมวิ่งตามเลือดใครวะเนี่ย ชิบหายละ ปล่อยกันปล่อยกัน โดนมากัน ผมฉีกแล้ว <laughs> รีบพิวก่อนที่แบบ perk จะไม่ได้ใช้ โอเคตอนนี้ไม่เห็นรอย ผีน่าจะตามรอยเพื่อนอยู่อะรอยสักคนหนึ่งอะรอยที่เจ็บน่าจะเป็นแนนซี่ปะ เมื่อกี้ผมวิ่งตามรอยเลือดใครก็ไม่รู้เมื่อกี้โอเคหายเจ็บ perk เสียไปโคตรเยอะเลย ไว้ค่อยฮิวเพื่อนรอบหน้าก็ได้คือด่านในเครื่องมันเกิดห่วยนะ ห่วยแบบห่วยบรมอะ เนี่ยไอ้นี่อันหนึ่ง เดี๋ยวเชี่ยผีอยู่นี่ หยาบหยาบ ปาไหม โอ้ยมีเด้ง ปาเลยเพื่อนปาโอ้โหโดนแน่ตอนนี้ เอาไปละไม่อยู่แล้ว งานหยาบมาก โอ้โหแมสอย่างเตี้ยชีก่อนไม่ได้ เดินตีไปเพื่อน ข้างหลังมีไม้ไหม <laughs> ไอ้ perk ตายยากโคตรกากคือถ้าเกิดผีมันดูเป็นมันก็จะรอดูมันก่อนอะผมจะทำอะไรอะเอาวะผีเดินไป เอาวะ perk นี้ <laughs> ต้องโดนสักทีอะ เฮ้ยครับฝืนตีต่อมหลุดนะเอาจริงๆ เอาว่าปล่อยเลยแล้วกันเดี๋ยวไม่ทัน โอเคเพื่อนช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ฮีเลยโหแล้วฮิว2คน ก็ไว้อยู่ผมยังไม่ได้เติมชาร์จ ไอ้ perk ผมเลยอะฮิวอย่างโล่งด้วยไปก่อนเพื่อนชี้เหมือนโอ้ยังไม่เติมมีก็บ้าละ โอเคผมต้องช่วยอะแล้วผมจะ ต้องเติม stack นั้นให้ได้โอ้โหแล้วผีเปิด ulti ด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเคมาไหมผีหันหน้ามานะ อยู่ไหมหรือไปก่อนโอเค ปล่อยก่อนนะเดี๋ยวจะกระตุกอะไรเนี่ยอยู่ดีก็กระตุกเฉย เอาไปผีมันพูดคำเดิมมา ปล่อยอะตามใครตามผม ตามสิตามนั้นไปละ นี่บ้านนี้มีเครื่องด้วยเดี๋ยวโอเคนั่งปั่นแล้วกัน คือตรงบ้านใหญ่มีประมาณ2เครื่องติดกันอะผมน่าจะต้อง โฮเครื่องนี้ไว้ก่อนเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะ มาช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยปั่นไฟต่อ ผีกลับมาไหม โอเคผียุนหูดแล้วผีโหมีเด้งมันนี่เลยเนี่ย นี่ไงฮิวเพื่อนเติมชาร์จ ฮิวคนนึงได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยได้แค่15ป่ะอะไรอย่างงี้บ้านใหญ่ต้องปั่นติดเครื่องนึงไม่งั้นเครื่องติดกันหมดแน่ โอเคฮิวคนนึงได้ประมาณ20วิป่ะ เหมือนจะประมาณนั้นนะเครื่องบ้านหลังนี้ก็จะติดแล้วแต่ไม่ได้อะถ้าผมปั่นในเครื่องติดกันหมดแน่โอ้โห ปาแม่นอยู่นะเอาจริงๆ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอเคเติมมีดก่อนแล้วกัน จะมาไหมจะได้วิ่งคูกันโอเคผีไม่น่ามาเร็วนี้ รีบจุ่มเลยถ้าเกิดผีมานี่ไง ใจเย็นเพื่อนเจน้องบ่าว เรียบร้อย โคตรฝืนเลย ว่าเพื่อนตายแน่บอกให้เพื่อนก่อนไม่ แนนซี่ แนนซี่เราจะบอกให้นายชิบหายแล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนเรียบร้อยโอ้โหแต่ยากโคตรโหด มาเพื่อนบล็อกให้นายเอง บล็อกให้นายเอง เอาโอเคได้ใช้อีกทีแล้ววะตายยากเนี่ยคือมันต้องเป็นช็อตแบบผีบังคับแบบ ผีบังคับตีจริงๆอ่ะผีไม่เหลือมีดแล้วฮะเอาจริงๆผมวนนี่ได้อยู่น่าจะนะ คิดว่าน่าจะ เอะ เรียบร้อยนี่ไงเห็นป่ะคือโฮปไม่จำกัดเวลา แต่จะให้เล่นหรือเปล่าอีกเรื่องนึง <laughs> ไม่รู้เพื่อนจะช่วยไหม โอเคโฮปไม่จับเวลาเองด้วยนะดูเดี๋ยวมันโอ้โหท้ายเกมนี่คือแบบวิ่งรีบยับเลยเดี๋ยวจะใช้โฮป วิ่งเล่นกับผี <laughs> แล้วคือไม่จับเวลาด้วยก็ยังสุดยอด ไอ้ฮิวมาโอเคฮิวเองก็ได้วะโอ้โหเช็คไม่เด้งเลยผมต้องเก็บเข็มแดงไว้โอเคฮิวแค่นี้ก่อน รอเพื่อนฮิวนะ เพื่อนฮิวหน่อย จึงสวย โอ้โหแล้วเพื่อนเปิดประตูเลยเหรอหมาเรามีโฮปไม่จำกัดเวลาวิ่งเร็วขึ้น 7% โคตรอย่างสุด แล้วผีโจมตีระยะไกลด้วยด่านนี้ safe zone ไม่ค่อยมีอ่ะน่าจะยากกว่านะเอาจริงๆต้องเป็น safe zone ดีๆอย่างแบบอย่างรถอย่างไรแต่รถที่คือแบบโอ้รถที่พอได้อยู่แต่ไอรอบเนี่ย ไอรอบนี้นี่คือแบบมันปาได้นะ อย่างยากเลย ไม่โดนเพื่อนไม่โดนวิ่งทันแล้ววะ ทันแล้ววะไม่ทันหรอก เนี่ย งานยาวแล้วผม ไอ้เพื่อนช่วยอย่างนั้นเลยเหรอเกินไปเป้า เกินไปเป้าโอ้โหใจเย็น เจน้องบราวโอ้โหตายละงานยาวละเปียดผีมา เปียดมาโอ้โหแล้วไม่ทัน อุ้มเลยปะเนี่ย อุ้มเลยปะเนี่ย ชี้ก่อน ชี้ก่อนชี้ก่อน คือตอนนี้ผมอยากใช้เข็มแดงให้เพื่อนมากแต่เพื่อนไม่น่ารอดโอ้โหเรียบร้อยเลย มาเข็มแดงแล้วมาตอนนี้ อยากเล่นกับผีด้วยก่อนอะวิ่งไปขึ้นตลอดเวลา <laughs> ไม่มีกูดาว ตามไหม เราอยู่นี่เพื่อน เราอยู่นี่ มาวิ่งไปขึ้นนะโอ้โหอยากเล่นหน่อยอะโอ้โห ตามปะ มีน่าจะหมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วฮะไม่น่าเหลือละ โอ้โหตรงนี้ยิ่งเหลือไม้อีกเนี่ย มาทีเพื่อน หลอกไฟไหมเอาว่ะเพื่อน เอาที่กับนายได้ทั้งวันนะตอนนี้ ถ้าเกิดเขาไม่มีมีดนะเรียบร้อย ใจเย็นเพื่อนเราวิ่งไปฉีกเลยแล้วกัน <laughs> มาเพื่อนไม่มีมีดใช่ปะเราวิ่งไปนะตามทันไหม นี่ไงกำลังเติมมีดอยู่ด้วยนะ โอเคถ้าเกิดเติมมีดนี่คือเรา น่าต้องออกละโอเคอย่าไปเล่นกับเขาเลยถ้า เล่นด่านนี้คือ safe zone ไม่ค่อยมีไปดีกว่า แล้วก็วกกลับมาด่านฟาร์มไปรอบหนึ่ง ด่านเดิมไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ด่านทานทรมานมารอบนี้ลองเปลี่ยนไม่ทิ้งรอยเป็น perk ของคอเด็ดดูดอกไม้อะ เห็นว่ามันฮิวเร็วขึ้นแล้วก็ใช้กล่องน้อยลงแบบ เอ้ยชัดเลยใช่โอ้โห <laughs> ทำไมเพื่อนเล่นอย่างนี้วะเนี่ย ผมว่า หมดแน่รอบนี้ไม่ตายเลย อยู่ดีๆก็เฟสสองโดยที่ไม่มีสาเหตุ อีกคนนึงก็ตั้งใจจุ่มแบบเข้าฌานแล้วมั้งน่ะปั่นไฟแบบไม่สนโลกเลยให้ตายเลย
5 minutes later.
โอเคผมตายก็ได้ มา เจอด่านทานทรมานอีกแล้วเฮ้ย killer โอ้โหเป็น Nurse ด้วย <laughs> เอา Hope มาไม่น่าได้ใช้ดีอะไรเนี่ยคือ Nurse มันแทบจะฉีกทุกกฎอะทุกคนเลยล่ะทุกกฎ โอเคผีไม่ได้ก็ปั่นแล้วกันรู้ไหมไม่มีใครจะบ้ารูนมาโดน nerf สักขนาดนี้ โอเคเครื่องแรกติดด้วย ความไวแสงเหมือนกัน เครื่องนี้ต้องห้ามปั่นต้องเก็บไว้แล้วก็มาปั่นเครื่องนี้ตรงกลางแบบ นายพอคุมเกมได้อยู่ ตอนนี้แบบ เขาเด็ดจุกยั่งนานเลย เราให้หน้าที่จุกเป็นของนายเลยเพื่อนตามสบายเพื่อนเราจะไม่ขัดอะไรทั้งนั้น ไม่น่าทักเลย ทักแป๊บเดียวคือลมเลยแล้ว killer เอา overcharge มาด้วยเนี่ย ไม่แปลกใจนะ perk meta ก็ต้องรีบใช้เป็นธรรมดา กระทืบไปแป๊บคือเครื่องดับแล้วก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ เดี๋ยว killer ไล่ใครไปเนี่ย ไล่คนปั่นอ๋อโอเคเพื่อนไปช่วยละผีน่าจะกระทืบเครื่องก่อนปะปาบนี่ไง คือผีมีออร่าเหมือนป๊อปตลอดเวลาเลยเวลากระทืบเครื่องอะ เอ้ยเอาว่ะ โอ้โห นึกว่าจะหลงไม่มีการหลงเลยฮะนั้น ชีวิต เอ้ากลับไปอยู่แล้วโอเคได้ใช้ดอกไม้ของเราละดูความเร็วในการหิวนั่นสิ นึกถึงแบบบุญเมื่อก่อนเลยคือหิวไว้อย่างเงี้ยไม่ถึง10 ปีคือหายเจ็บแล้วโคตรอย่างสุด เป็น overcharge นะ ต้องตั้งสมาธิ มาไหม ต้องมานี่อยู่แล้วไปก่อน บิ๊กเลยอ่ะเพื่อน ใจไม่นิ่งไงน่าต้องกระทืบเครื่องก่อนผมน่าช่วยก่อนได้อยู่ฮะ โอเค ช่วยเพื่อนไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปไหน ตามไหม บิงติดไปก่อนโอเค ผมฉีกเข้าบ้านใหญ่ก็ได้ นายพอเล่นได้อยู่ต้องหาอะไรบังตัวไปฮะไม่งั้นนี่ เราชิบหาย กำมือนานแล้วหลอนนะคนนี้ วิ่งจูนอย่างง่ายเลย ตะกี้เครื่องเดียวไหมโอ้โหจะดับแล้วจากปั่นได้ประมาณแบบ <laughs> สะกิดก็ไม่ได้ระเบิดอีก เพื่อนกระจุกนานนานจนล้มต้องโดนแขวนรอบดึงผมก็ยังปั่นไปเสร็จสักทีนึง ปั่นไฟนานจริง คือได้แบบนานมาก โอ้โหแล้ว killer มาด้วย ช่วยเพื่อนสูผีน่ากระทืบเพื่อนก่อนไม่น่าไล่ผมไม่น่าไล่สุด ช่วยเพื่อน พี่นายกลับไปคุม เอาวะ <laughs> โอเคเพื่อนโดนช่วยละ โอ้โหขนาดเกิดผมปล่อยนานๆนี่คือเครื่องดับเลยอะ อันไหนๆปล่อยแห่ไปก่อน คนนี้แบบไม่ค่อยนิ่งนะ เอาวะโดนตีก่อนทีนึงรอบนี้ โอ้ยไม่โดนมีดยังสั้นไป ลืมตีบวกมันใช่ไหมมีดนั่นแหละ ดูกัน ตามไปเนี่ย อันไหนๆมองข้างในด้วย ต้องแบบวิ่งฉีกมั่วๆเลย มาพุทธ <laughs> คือ Nurse นอกก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยชอบเหมือน Nurse ไทยอ่ะ คือผมเจอ Nurse ไทยจนหลอนอ่ะตอนเนี้ยแล้วเครื่องนี้คือไม่เสร็จสักทีอ่ะเขาก็ใช้ overcharge กระทืบอยู่อย่างเงี้ยแล้วเครื่องมันก็แบบ น่าต้องตั้งเครื่องใหม่แล้วตั้งใหม่คือเสียเวลามาก อันแน่ปล่อยมือก่อน ไอ้เหี้ย ปั่นกันอยู่ไหนบ้างเนี่ย <laughs> คือ Nurse นอกอะธรรมดา น่าต้องฉีกก่อนฉีกให้เพื่อนเล่นไม่ตามสุดด้วยตามนั้น แล้วเครื่องผมจะติดอยู่แล้วอะ เพราะอย่างงานหยาบเลยคือไปเล่นแป๊บเดียวอ๋อยังไงเพื่อนรอซ้ำอยู่ถือว่าแบบ ถือว่าทีมงานคุณภาพอยู่โอเคเพื่อนผีทืบไปก่อนตามผมไหมว่าจะมาปั่นไฟดี ไปไหนไปเนี่ย บิงไก่แล้วหลอนนะคนนี้ ไม่น่าตาม น่าจะไปไล่คนอื่น แต่เครื่องค่อนข้างห่างอยู่นะบ้านเล็กนี่คือมี2เครื่องติดกันบ้านใหญ่มีอีกเครื่องนึง น่าจะพอแบบ เราได้ง่ายหน่อย โอ้โหไม่แหละ มันกำลังนั่งปั่นไปเพลินๆผีก็ที่เครื่องก่อนอยู่ละตาม step ของเขา ตาม step เกม Dead by Daylight ของเขา <laughs> ผมก็ อย่าระเบิด โอเคในที่สุดผมก็ฝืนดันพลังปั่นจนติดอย่างนานเลยเฮ้ยโนปะเนี่ย โอ้โหไม่ใช่โนวัน ตกใจหมดวิ่งมาแบบอย่างความมั่นใจสูงมาก แอะแต่ยาโคตรกากโอ้โหผีก็คุมโซนเฮ้ยเดินปีนหน้าต่างเพิ่งเคยเห็น สิ่งมหัศจรรย์ของโลก เอาว่ะเพื่อนในสุดกล้าช่วยแล้วช่วยเหลือ เราช่วยตัวเองได้อยู่แล้วหมา มาทีเพื่อน วิ่งไวโอ้โหวิ่งไวขึ้น 14% โคตรไวอ่ะ มาตอนนี้คือโฮปมันไม่มีเวลาเล่นละ ก็วิ่งได้เรื่อยๆก็สนุกดีโอเค Borrowed Time 80 วินี่คือให้เพื่อนฮิวให้ดีกว่าเพื่อน ฮิวให้ฮิวเราหน่อย โอเค เอาบล็อกเพื่อนอะไรกันบล็อกได้2รอบเลยบ้างเนี่ย ถ้าเกิดกดตะยากดีนี่คือได้3รอบอะเราไปตามช่วยเพื่อนบล็อกโอไปทันละ อยู่ข้างล่างอ๋อตายแล้วด้วย แล้วกับเนิร์ดนี่คือเอาโฮปมานี่คือเสียเปล่าเนี่ยเอาจริงโอเคเพื่อนออกประตูมาละ ประตูไหนวะเนี่ยออกประตูนู่น เพื่อนเราอยู่นี่ ตีเราหน่อย ตีเราหน่อย ตีเรา ได้รอบหนึ่งนะตอนนี้ถึงแม้จะเจ็บไปแล้วอะ ตีเรา ตีเราได้รอบหนึ่ง <laughs> แม่งเลย ตีแต่ยากไม่ทันโอเคถือว่าได้อยู่มันก็อยู่นานมากอะ